สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอการแสดงรำถวายพระแม่โพสพ ชุดที่หนึ่งชาวนา ได้แรงบันดาลใจมาจากชาวนา ออกแบบให้เหมาะแก่การรำค่ะ ชุดที่สองพระแม่โพสพ ได้แรงบันดาลใจมาจากพระแม่โพสพ ซึ่งเป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ นำเสนอครูชุติมาปาละวงศ์ค่ะ
ฟ้าแล้วแนวล้วนบรบวนครบถ้วนดีดาตกแต่งแปลงมาดวงภกามา เฮยหอมหวนเฮา ความเก่ากาบกาบก่อนปล่อยน้อมกาถาพันพร้อมพร้อมหอมเหล่านี้ก่อนเหล่านี้ก่อนทอนทอบมอบลงบังคมพนมก่อนเอาพรบอนนี่สุภสีดีออมแหออมโหมงันสวงสิงสันบันขันควงขายเขตของคืนคืนกองคืนคืนกองเป่าห้องซองสิงเสกเสียงเพียงเอียงเลียงลายลังใหญ่ปากไฟฝูงขาสากาดอมด้วยด้วยพานหงทอนพิพัฒน์มิ่งบวรมิ่งบวรช่วยข้ามาสลอนมาสลอนสัพพกรเกิงเก่าแฟงเฝ้ายาสุไล พาขวัญไทยพาขวัญไทยเธอเถินเสินมาเอกเครื่องละเรื่องตาสุขันธาพวงหุ่มเอินเอาควันมาคุมแหนหุ่มตุ่มหอย่อเอาพรบอนนี้สถิตยังพวงขวัญ พวงขวัญสถิตยังพวงขวัญ เอยเอยแล้วบัดนี้สิสู่เซินตามขนบด้วยไทยขาหนอละแม่นมานบแนบเงาใส่ลายฝ่ายเขาใส่ยงยัง ยกยังหวยย้ายไว้ว่า ต้อมเต้ามา มาลื่นทืนเท่าบ่าเบาละสาวละเท่าละแก่ละลวนละลังละลำละแลละลนละลืนละลีละลาละไลละเลียงละลอยละลาละลวนละลอมละลาละลาละยนละแยงละย้วยละยาละยายละยับละยับละยางตื้มแต้มแต่งต่างตั้งตัวตุ้มเตือนอละอังอนเอาโอเอาเอ้ยเอินเสียงสวดแซวเสกเซินซอสองสมใสสวงสิ่งสันสิ่งใสสมซื่นสมสาสวดสู่เซินหมายว่าอาราธนาขวัญสลีจังได้เป้าห้องกองล่องลวงพวงสี จังหวัดสาธุเด้อ
แล้วว่าสาธุเด้อ